ยไม่มีน้
ห่วย สมมตินะกูมึงพูดแล้วกูทำมันไม่สนใจเขาเรียกอะไรเอา
เบอร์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 
เอาหูทวนลม
ไม่ใช่นี่
เอาหูถูกแล้ว
ไปไหนไปไหนไปปลูกเอา
เอาไปนา
เออ
ไปไล่ ติดตาม
โอ้รู้ได้ไง
ความสิความเลยสิ
เป็นคนแบบพูดอย่างใจแบบ
ปากอะไรปากไม่ตรงกับใจ
ไม่แบบเจี๊ยบเลยปากมันเจี๊ยบเลยอะไร
ปากหวาน
เออปากหวานแต่ตรงนี้เป็นยังไง
เอาหวาน
เออ
มีด้วยเหรอวะ
นี่
ความลงความลง
ต่อเลยต่อเลย สมมติมันแบบอ่ะอันนี้คือมันคือเหมือนแบบเจอคนที่มันแข็งแกร่งกับเรามากอย่าไปสู้กับโอ้ยเชี่ย
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
ไม่ใช่อย่าเอาไม้ซิ่ง
อย่าเอาไม้
อะไรเราขอลองขอลองสิขอลองสิ
อย่าเอาไม้ฟืนไปงัดไม้ซู
อย่าเอาไม้ซี่ไม่ใช่ไม้ฟืน
ลอยทางมากดีกว่า
อ๋อนี่คือ live TikTok อยู่เหรอ
ใช่ new live อยู่
ฮะใครไลฟ์ TikTok
นิว live TikTok อยู่
อันนี้เหรอนี่เหรอ
ไลฟ์ในไหนอะพี่
ใน TikTok
อ่ะนี่ได้ยังอ่ะ
มีใครเปิดไฟให้ไลฟ์ได้ไหม
เอ้าอุ้ยจริงด้วยอ่ะแอป crash ไปเลยอ่ะพอฉันถึง
ใช่ใช่มันต้องรี
จับได้
บ่อย
ถือไม่ได้ไม่ได้ คุณถือเขาก็ถือ คุณปอนดีกว่าคุณปอนมา
ๆอ๋อเออคุณปอนมา
ดีกว่าดีกว่า
ไม่ได้
มาขอทีขอสักอ่ะสักหนึ่งเกมขอสักหนึ่งเกม
แพนก่อนว่ามีใครบ้างรถคันนี้แพนก่อน
ทางบ้านทุกคนนะวันนี้เราจะมา rerun นะ
รีรันแล้วทำอะไร
ให้ปอนได้แก้ตัวว่าจริงๆแล้วปอนก็พอจะรู้นะสำหรับสุภาษิตไทย
มามามาผมว่าตัวครับผม
มาเตรียมนะครับ
มา
มาแล้ว
เวลาแบบหาของยากมาก
ยากมากต้องเหมือนกับอะไรเหมือนกับอะไร
เวลา
สอยอะไรเอาไว้สอยผ้า
เย็บเย็บ
อะไรเอาไว้เย็บผ้าอะไร
สุภาษิตสุภาษิต
มันตกลงไปไหนมันตกไปไหน
พื้นตกเป็น
ไม่ใช่
สุภาษิตสุภาษิต
น้ำที่ใหญ่มากๆใหญ่กว่าทะเลเขาเรียกว่าอะไร
งมเข็มที่มหาสมุทร
รู้ได้ไงเนี่ย
โอ้โหเป็นคนที่เก่งมากเขาเรียกว่ามีอะไร
เยอะอ่านหนังสือ
มันจะมีอะไรเยอะอ่านหนังสือจะมีอะไรเยอะ
ฤาษี
ถ้าเป็นคนเรียนเยอะจะมีอะไรเยอะมีคนอ่าน
ฉลาดฉลาด
มีอะไรเขาเรียกว่าเป็นคน
ความอะไรเขามีความอะไร
เออ
ความรู้อะไร
มันเป็นแบบเหมือนน้ำความรู้เหมือนน้ำเขาเรียกว่ามันเป็นไงมันเยอะๆไม่
ความรู้ในกระแสนะ ความรู้ในสมองความรู้ในหัว
อันนี้
มันคือความรู้อะไร
ความรู้ในหัว
เยอะมากแต่ไปหมดล้นทะลักออกมาแล้วมันเป็นยังไงเลยความรู้มัน
น้ำเวลาเป็นภัยพิบัติเขาเรียกว่าน้ำอะไร
ความรู้ในอะไรสึนามิเหรอ
ตอนนี้พี่ถามผมคิดแบบตอนแรกอยู่สงบสงบก็ดีอยู่แล้ว
พี่ตาอยากเล่นด้วยไหมครับ
วินชวนเล่นอะไรเนี่ย
มา
มาสุภาษิตนะ
ใช่
จับได้เลยจับได้
จับได้คาหนังคาเขา
เฮ้ยโอ้โหเก่งจังเลยเว้ย
โอ้ยเหมือนละ
ยกตัวอย่างแต่แบบจุดต้องทำอะไรไม่ใช่
แบบมัน
ผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไร
ชะนี
โตไปเลยละโตไป
แล้วโตเป็นไรโตเป็นไร
นาง
นางชะนี
เด็กชาย
นาง
นางอะไร
นาง
ยังไม่แต่งงาน
นางด้วยอะไร
นางสาว
สาวอะไรสาวอะไร
ในท้องอยู่ในท้อง
สาวอะไรแบบ
นาง
สาวอะไรสาวอะไร
สาวสาวสาวไส้สาวเสื้อ
สาวไส้สาวไส้อะไร
สาวเสื้อ
สาวไส้แล้วตัวอะไรตัวมี
บินตัวสีดำ
สีดำนกสีดำ
นกสีดำ
สาวไส้สาวเสื้อนกอีกา
สาวไส้อะไร
สาวไส้อีกา
สาวไส้ผ่านไปได้
ไม่รู้
ผมบอกแล้วมันยาก
นี่ดูดิ
ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
เป็นชู้เขาเป็นเมียน้อยเขา
เป็นชู้
อันนี้นี่
เช็ค
ไม่ใช่
น้ำใต้ศอก
รู้ได้ไงอ่ะ
หมดเวลา
ไม่รู้สักอัน
มาเอามา
ตามพี่นิวตามใครตามใครตามพี่นิวเอาตามพี่นิวอ่ะ
เล่นอีก
มันจะมีโฆษณาครับ
โฆษณา
เดี๋ยวมันจะมี
ชมโฆษณานี่น่าสนใจ
อันนี้คือไลฟ์จริงเหรอ
ไลฟ์อยู่เนี่ยว่าอยู่ทักทายเนี่ยชาวบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
เล่นเกมเล่นเกม
ไหนอ่ะ
แล้วก็
ไม่คือจะบอกว่าแต่ละคนมันไม่สามารถ
แล้วกินน้ำใต้ศอกมันเป็นมีเมียน้อยเหรอ
มันจะก็กินน้ำจะรู้แค่แบบรู้แค่บางคำที่เรารู้
ต้องไปอยู่รองเขาอะไรอย่างเงี้ย
นี่มา
มา
นี่คือเริ่มยัง
จีบใครก็ไม่เห็นผลเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรพี่
แห้วครับ
ไม่ใช่เหมือนแบบ
ดื่มอะไรก่อนดื่มอะไรก่อน
ดื่มอะไร
ดื่มน้ำครับ
แล้วอาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
สุภาษิตคืออะไร
น้ำ
หงอยหงอย
ซาฮาราซาฮารา
ถ้าครีมต้องน้ำให้เวลาเขาผิวไป
น้ำซึม
น้ำซึมอะไร
ต่อใจ
ไอ้ความอีกรอบ
อันนี้อะไรพี่คนเราพี่น้อง
มันเริ่มเลือกพี่น้องทำไมอ่ะ
คนจางอ่ะเลือด
ออกมาเจออะไร
กรีดเวลากรีดตัวเองอ่ะ
เลือดอะไร
เลือดเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ข้นคนจางอ่ะแหละ
เลือดมันข้น
เลือดข้นกว่าอะไร
เลือดข้นกว่าน้ำ
อันนี้ยังไงเนี่ยใช้เงินแบบเหมือนแบบแบบไม่พอต่อเลยแบบมันแบบ
อ๋อชักหน้าไม่ถึงหลัง
เดี๋ยวที่จริงอ่ะมันเป็นสำนวนที่คนเข้าใจว่าเป็นหมาแต่จริงมันคือไก่นะคือเอาไปทิ้งที่
ถ้าพี่เตดื้อ
ถ้าลูกดื้อ
ถ้าพี่เตดื้อทำไง
ว่าจะทำไง
ตัดหางปล่อยวัด
ถ้าพี่เตดื้อจะตาย
เฮ้ยกูก็เออไปด้วยเลย
พี่เตดื้อทำไง
กูอยากได้คะแนนซึ่งไม่ได้คะแนนกูด้วยนะแต่ก็เลยเออไปด้วย
ไอเด็กอินเตอร์ดีกว่าไอ้
ไม่ดังมาตามมา
ไม่ได้สักคำมาดิ
ไม่แต่ตอนทำไมวันที่จริงมันคือไก่นะไม่ใช่หมาเอาหรอ
มาจากไก่เด็กอินเตอร์ดีกว่า
เดี๋ยวอินเตอร์ไม่ได้สักคำ
มา
มา โอ้ยมันดับ
ขอช่วยเดาด้วย
มันดับ
ไม่แบบนี้เด้งมันเด้ง
มา เอาเด็ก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 มาทักทายชาวบ้านทักทายชาวบ้านหน่อยเดี๋ยวทักทายชาว
มันเด้งบ่อยยังวะ
บ้าน
What's up What's up โอ้โห แสง
What's up What's up
โอ้โหแสงแบบ
ดังนั้นที่คุยได้ไหมล่ะแบบสลับกันทีเดียว
ได้มาดิมา
ตอนกลางวันไม่ต้องใส่นะไม่กระดาษแต่
ดังสลับที่กับคุยหน่อย
เดี๋ยวทุกคนวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน
ตอนนี้
มา
รถนะครับผมที่ญี่ปุ่นนะครับผมมี
โอ๊ย
ผู้วินมีดังมีพี่ฟอ
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไร
ตำส้มตำ
ไม่ใช่
ไม่เผ็ด
ตามถูกแล้วตามถูกแล้ว
กินเผ็ดกินเผ็ดกินเผ็ด
ตำเผ็ดร้อน
ไม่ทำอะไร
ทำอะไรที่เป็นอาหารไทย
ก็เหมือนไม่มีค่าเลย
อะไรกะปิอะไรกะปิอะไรหนุ่มอะไรหนุ่มอะไรกะปิอะไรหนุ่ม
ตำ
ชิลลี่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 
ตาแดง หนุ่มกะปิตาแดงเขาเรียกว่าอะไร
พริกพริก
อะไรพริกอะไรพริก
พริก
ตามอะไรตาม
ตำพริก
แต่ไม่ใช่
พริกอะไรตามพริกอะไรคำนวณ
ตำพริกหยวก ข้าม
อ่าอ่า
อันนี้คือการอะไรเนี่ยอันนี้เหยียบ
เหยียบอะไรเหยียบอะไร
อะไรไททานิกคืออะไร
เรือ
เรืออะไร
เหยียบเรือ
เหยียบเรืออะไร
เหยียบ
ทูทูทู
อะไร
เรียก
กันเลย
เรือสอง
ไม่ได้
สองอะไร
สองอะไร
เหยียบเรือสองคน
อีกอันนึงอีกอันนึง
เป็นอวัยวะของเอ้ยไม่ได้ไม่เดี๋ยว กล้องภาษาอังกฤษเป็นคำสั้นๆกล้องภาษาอังกฤษคำสั้นๆ
อ่ะแคม
อ่า
เหยียบอะไรเหยียบเรือสองแคม
อ่า
แคมแปลว่าอะไร
เอาแคบลงแคบลง
เอ้ย
แคมแปลว่า แคมเรือไง
อ๋อเออเนี่ย
อันนี้ยากกว่ายากข้าม
ไปเป็นไรไปเป็นไรอ้าว
อันนี้
เวลา
Grab Grab Grab
อ่ะเดี๋ยวขอลองเลยขอลอง
เวลาแบบ
มา Grab Grab
อันนี้คือเวลาที่แบบเราทำอะไรแล้วเราไม่ต้องลงทุนเอง
ได้มาเลย
ได้มาเลยเหรอ
ได้มาเลย
เราไม่ต้อง
นี่คือ
ใช้
ลงทุน
ความหมาย
มือทำอะไรใช้
ใช้
ของมัน
มือทำอะไรใช้มือทำอะไร
ฝีมือ
ใช้มือจับ
เอาจับอะไร
จับอะไร
ตัวอะไร
Tiger Tiger Tiger
ใช้มือจับสิงโต
จับ
ว้าว
อีกอันนึงอีกอันนึง
อุตส่าห์
ใช้
อะไร
ข้ามมาเลย
มือจับเสือ
จับ
อะไร
อันนี้คืออะไร
จับเสือด้วยอะไรเลย
จับเสือมันไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลย
จับเสืออะไร
เสือดิบ
ไม่ใช่ จับเสือแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย
เนี่ยด้วยอะไรเลยด้วยอะไรเลยเนี่ยอะไร
ด้วยอะไร
จับเสือจับเสืออะไรอันนี้อะไร
เสือ
เนี่ย
คนมันไม่รู้อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไร
มือ
จับเสือมืออะไรจับเสือมือ
มือเป็นไง
สับ
อะไร
มืออะไร
ก็จับเสือมือเปล่า
เหนื่อยสุด
เหลือใครไม่เล่นอ่ะพี่แจ็คมาเล่นบ้างมา
ไอ้พ่อใจเดือดพ่อใจเดือดนิดนึงสักหน่อย
เดี๋ยวพี่เตเล่นไหมพี่เตนะ
อันนี้พี่ถาคือกำลังหาคอร์สอยู่
ว้าวบินไปไกลเลย
หาคอร์สเรียนภาษาไทยเพิ่มเติม
เออ
ต้องส่งเรียนกันเยอะเลยแหละ
พอละเลิก
พอเถอะพอ
พอ
เลิกอะไร
อ่ะพี่นิวเขาทักทายชาวบ้านหน่อย
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
bye bye ทุกคน bye bye
บ๊ายบายครับทุกคน
พอ
หายนะชัดๆ